อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมหรือยังครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ครับ เรากำลังจะไป
เฮ้ยบัง
เราอยู่ที่ไหนนี่แมคโครนะ
อยู่ที่
เรามาทำอะไรกันครับ
มาซื้อของ
มาซื้อของนะ อุ้ยนี่อะไรเนี่ย
โอ๊ย
อะไรอ่ะ
น้อง
ผีเสื้อ
หัวพี่ได้ไหมเลยตียุย
ผีเสื้อไหนโชว์ผีเสื้อหน่อยสินอนปาน เออ ผีเสื้อทำไมถึงติดผีเสื้อบนหัวอย่างนั้น
เออแม่ให้ติดค่ะ เพราะว่าต้องขอแม่ติด
เหรอทำไมลูกถึงอยากติด มันเป็นรูปผีเสื้อ
ของคานาโอะ
คานาโอะจากเรื่อง
ดาบพิฆาตอสูร
ดาบพิฆาตอสูร อันนี้เป็นคานาโอะเหรอ
คานาโอะชิโนบุ
อ๋อ อันนี้เป็นชิโนบุอ๋อนี่เป็นปันโนบุพอลองติดบ้างดิ
ปันโนบุ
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 โอ้ผีเสื้ออ่ะทำไมมันกลับหัว
กลับหัวค่ะ
ต้องติดยังไง
มันต้องติดอย่างนี้พ่อโอ้ยติดอย่างนี้
ติดเออ
เฮ้เดี๋ยวมาของฉันนะดู
ไอ้พอติดพ่อก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยเธอ
ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
โอ้ โอ้เธอโอ้เจ็บ
ได้
เจ็บ
เลยอ่ะ
เธอจะดึงเฉยๆไม่ได้เธอต้องเอาที่หนีบมันออกด้วย เออเลิศอ่ะ
เด็กขอคืนปะ
อ่ะได้ค่ะเอาคืนไปเลย
น่าจะไม่ใครที่ไหนน่าจะไม่ใครที่ไหน
อ่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอไปติด
เดี๋ยวเราจะทำขายกันโอเคไหมเดี๋ยวเราทำขายกัน ถ้าเราขายได้ เราจะได้มีเงินไปซื้อดาบพิฆาตอสูรกัน โอเคไหมน้องปันน้องปัน
เราจะไปซื้อที่สระ
ผีเสื้อ ผีเสื้อน้องปันมันกลับหัวลูก
เอาใหม่ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมอะ
เพราะเราถ่ายไปแล้ว
อ้าวน่า
นะโอเคอ่ะ คลิปนี้เราก็จะจบกันเท่านี้ก่อนนะท่านผู้ชม ถ้าชอบให้กด
ไลค์
กด
แชร์กด subscribe จิ้มตาน้องก่อนไปแล้วคลิป
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย
หายตัวก่อน
บ๊ายบาย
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 บาย
บาย
บาย